สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอาพักกันกินก๋วยเตี๋ยวกันหมดเลยเหรอ
มาฮอดงานปุ๊บโดเรแหม่มก็หิวข้าวเลยค่ะ
เมียนจ้า
มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้วดำดงน้อยมาแล้ว
แม่เอามานี่ไม่เอา
อันอยู่ในรถกินหรือยัง
หนึ่งสองสาม
ดีตาเออไทยอยู่
ดาราดารายูทูบเบอร์
เป็นดาราเหรอ ดารา
ดาราช่อง
อันนี้ดาราหนาช่อง
ล้างช่อง
มันคือไหนก้อนมัว
เอาโต๊ะเขาไปใส่อีกค่ะโต๊ะเบิร์ดระบอก กลางโต๊ะ
ก็บ่ทันในกลาง
บริการตัวเองนะคะ
สวัสดีครับแพงครับ
โอ้นั่นน้ำเล้านะสวัสดี
แพง
บ่พ่อบ่พ่อทั้งหลายโอ้ตังโดนบ่ค่อยออกซ่องพอตัวจักเทื่อน้องฮักแพงคืออ้วนขึ้นบาดนี้บวมขึ้นเลย
เอากระจังมาแล้วเนาะค่ะไข้ขึ้น
ใส่สุดได้บ่
ขนาดตัวปลอมยังรู้สึกว่าบวมขึ้นเลยค่ะ
แม่แหม่มแม่แหม่มกินอะไรแม่แหม่มสวัสดีแม่แหม่ม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
บ่หูอ่ะ
เส้นเล็กเด้อของแม่เส้นเล็ก
ยังอีก
สวัสดีจ้า แม่ดวง
ของปุ้ยพูดเซลแล้วพูด
เอาเอาน้ำสีลอยๆจักหน่อยนะจ้า
โดนเก็บ
เอียงก่อน
มันมันไปโอ้มันใส่สู
แม่อีหยังก่อน
แม่ดวง
มันไปโอ้มันใส่
แม่หนูถามพี่หลิว
พอแล้วแกงเย็นมาให้เอา
ขอบคุณค่ะ
พี่ดาว่าดีสองพ่อเนี่ยบ่เคยออกซองพ่อประมาณปีหนึงอ่ะเด้ออกซองพ่อเนี่ยมากัน
รู้ว่าสองปีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะช่องพ่อตุ้ยบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ค่ะ
อ้วนสุดยอดเลย
หนูจำได้ไล่สุดมือเล็ก
ฝากช่องน้อยๆเลยนะลูกเด้อฝากช่องกันหมอตุ้ยน้องช่องอา
ๆถ้าช่องพ่อน้อยช่องหนูน่าจะน้อย
เปิด
เดี๋ยว
สมาแจ๋บ่ทันมันจะเถื่อ
ขั้นช่องพ่อตุ้ยน้อย ช่องอันนี้น้อย ช่องแม่ติ๋มน้อย ช่องพ่อโกน้อยและช่องนู้นน้อย
นี่พี่น้อง มาดูฮักแพงรีฟิวรีวิวนะโอ้ย
รีฟิล
พี่น้องบ่ขออย่าถ่ายลูกนะบ่ได้ถ่ายโดนนะ
ไม่อย่างอ่ะเอื้อย
อีพอขออนุญาตถ่ายรูปเพราะนั้น
เดี๋ยวเป็นคุยกันไปนึงขออย่าถ่ายนะเอ้า
เอาอันนี้ก่อนดีกว่า
เอาอันนี้ก่อน
เอื้อยถ่ายรูปก่อนอย่างอ่ะ
เอาให้เลือกกะหรี่
กะหรี่ปั๊บ
ปั๊บ
หนูบ่มา
เอาว่าแล้ว
พ่อมาก
พ่อมาก
พ่อมากกะลี
พ่อมากกะลี
ลูกพ่อมัก
หนูบ่กินหนูก็ให้คนรอบข้างกิน
เสียน้ำใจลูกรับไว้ก่อนลูก
แม่มาก
ว้าแม่มักหยัง
กะลี
อ๋อ
มาเลยรับมาเร็ว
แม่บ่เคยปฏิเสธเลย
ๆรับมาเร็วๆ
พี่ปุ้ยมักบ่
มาก
มักหยัง
มากปั๊บ
มาอ๋อ
มากปั๊บ
เดี๋ยวไม่ต้องโยนหาพ่อนะน่ากลัว
เฮ้ยพ่อ
บอจะเอา
มือไปใส่หน้าดารา
แม่ ให้แม่เลือกเลย
เส้นเล็กได้แล้ว
ดารา
ใส่อย่างนี้
ใส่บักน้ำกับใส่ไก่
เอาไส้ไก่
เด็กเด็กหน่อยพี่น้อง
ไส้ไก่ไส้ไก่ไส้บักนัดไม่เสื้อ
คุณถามเพื่อนมาใส่ไก่กับใส่ไก่แม่วัยรุ่นแม่วัยรุ่นแม่ มักอมเปรี้ยว
โอ้กระเพาะ
โอ้ยแม่มาบักนัด อันนี้ซื้อมาให้เพราะว่า คลิปนั้นหมื่นแตก
เว้ยไปแตกอยู่
ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงหมื่นแตกหมื่นสาม
เท่าไดล่ะ
คลิปไหนคลิปไอ้
คนติดตาม
สามเมื่อวาน
เมื่อคืนนี่นอนฟังอยู่บ่สบายนะโอ้โหยอมรับว่ามวล
นี่แหละ
กลับมานะยอมรับจริงครับ
บอค่ะไอ้ลองมวนอยู่แต่บ้านหนูน่ะ
เฮ้ยผ่านผ่านอยู่ผ่านผ่าน
แม่กินแทนก็พ่อโก้
ว่ามียังน้องถ่ายกินแล้ว
เอาเมื่อคืนนี่นอนฟังน้ำตาจะไหลเด้
น้องไปกินโดนัทเนาะ
อีหลีลูก
มันมันเป็นเพลงอกหักเลยค่ะ
บ่เป็นน้ำซึ่งนะซึ่งซึ่งน้ำมันดีเอาเรื่องจริงเรื่องจริงซึ่งน้ำมันดีซึ่งน้ำมันดี
ว้าวโดเรแมมได้กินแล้ว
โอเคอะถือว่าโอเคนะน้ำตาสิไหลคือบักพริกมันหล่นเสร็จตา
น้ำตาไหลอาบแก้
เออเสียหลอกอีดอก
ไหลลงมาหอดแขว
คาถาช่องพ่อนะเนี่ย
ขอยังไรบ่ได้เงินจะเขีย
บ้า
แม่นบ่
บ๊ายบายค่ะ
ฝากตัวจะกินเขาไม่ไหวเขามาแล้วมึงสิฝาก
เราจะมี
คือแล้วก่อนหมู่
ลอยมาได้อพี่น้องลอยส่งให้ผมเสียมันลองคาถานี่คาถาส่องพ่อตุ้ย
สิบนาทีกลัวเก็บ
อันนี้เล็กๆน้อยๆมาฝากเด้อเพราะว่า
อ่ะถ้าแม่แหม่มร้องได้อ่ะ
เอี่ยงค่ะ
ถ้าแม่แหม่มร้องคาถานี้ได้เอาไหมโบเนี่ยนะ
น้ำตาไหลอาบแก้มเหรอ
อะไรคะ
ล้ำล้ำล้ำ
เอาแม่เอาพี่น้อง เอฟซีอันเบาตุยเด้อเอาถ้าแม่แหม่มร้องได้น่ะ
ซื้อไปให้
คาถานี้ให้หลิวมันรู้อ่ะ
เอาแซลมอนใช่ไหมโอเคค่ะเดี๋ยวหนูซื้อไปให้เยอะๆเอาไปกิน
ได้แม่
ไหลลงมา
หอดแขวน้ำตาไหล
เอาแม่เอาแม่ลองเบิ้งเอฟซีข่อยจะมาได้เอาน้ำตาไหลแม่
น้ำตาไหลอาบแก้ม
แม่ของหนูวุ้นเส้นนะ
ไหลยังไหลไหล
ของหนูวุ้นเส้น
ไหลยัง
ไหลลงมาหอดแขววอ
โอเค เอฟซีทักมาหาบอกตุ้ยนะเอาเบิ้ง
เป็นแกงกันนะพ่อ
ทางมือไหนยัง
เขาเจ้าคือขาย
ตามนั่นแหละ
ห้าบาทพอดีมันถุงละเก้าบาท
ไปรู้มาจากไหนก็ดอกกระเดียดโคตรโคตรอะ
หนูทันคนเมื่อกี้แฟนโทรมา ว่าเลี้ยงหน่อยค่ะ
เรียกอะไร
เลี้ยงอันหนึงอันละน้อยเดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดกิน
เออสะเพาะหอยเต่าซาลาเปามาเบิ่งในหนามกลมคือซาลาเปาดิครับลูกสาวอืมโอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ไทยลูกสาวบริไทยโดนแหละตั้งมาใหม่ๆหน่อยพี่น้องเพราะว่าสมัคร
ตั้งแต่นางไลฟ์สดเลยเนาะค่ะ
มากกินเนี่ยกินได้หมดทุกอย่างเลยเหรอหนูกินได้หมดทุกอย่างเลยเหรอ
ได้ค่ะ ได้หมด
โอ้ยกับ
แห้งกิน
น้องกะสิ
แล้วก็ยืม
ให้ยืมด้วย
อย่าว่าเด้อ
เออคือซาลาเปาดีว่ะแม่
ฝนตกเบาบางเมื่อวานก็บอกเบาบางเดี๋ยวบ่
ตอนนี้ช่องคนที่ตามกันเลยลูก
หมื่นห้าค่ะ
โอ้เลิศเลิศเลิศประเสริฐอันนี้เท่าไหร่แล้วลูก
เจ็ดพันค่ะ
โอ้เลิศเลิศประเสริฐนี่ครับพี่น้อง
พ่อ ไม่มีกำลังใจในในในการทำ YouTube หน่อยเหรอ
ก็มีกำลังใจให้กำลังใจแล้วไง
ไม่
ให้กำลังใจแล้ว
ไม่
ให้กำลังใจแล้ว
ไม่
กะเพราเนื้อใครเอ่ย
อ๋อ
เอามีเนื้อนะหมด
ดีแล้วล่ะเป็น
นอนตื่นขึ้นมาแล้วก็มากิน กินเสร็จแล้วก็ไปนอน
เดี๋ยวจะมาเอา
หมายถึงไผแพง
ผัดเนื้อน้ำมัน
หมายถึงไผ
ไม่ไม่อ้าว
มี
หมายถึงแม่ติ๋มค่ะ
ก็แม่ง่วงเนาะแม่กินแล้วน้ำตาก็เริ่มย่อน
ปกติแม่แม่ไม่เคยร้องใช่ไหม
ย้อนจนตูบปุ่นได้ตาน่ะนะ
ปกติแม่ ไม่เคยร้องไม่เคยร้องมันบอก
บอกเคยลองเลย
เอาถือว่าเธอแรกวะเนี่ยป้าถือว่าเป็นเกียรติหลายได้เนี่ย
เรื่องใด
ที่เมื่อกี้เพิ่นร้องอะล่ำให้ฟังเนี่ย
น้ำตาไหลอาบแก้มบ่
เป็นเกียรติเป็นเกียรติแก่ช่องแม่ตุ้ย
สมควรเลยค่ะนั่นแหละบ่ต้องบ่ต้องร้องดีแล้วล่ะตามลูกสาวเลยนี่พี่น้องเอาจากไหนกับพวกควรพี่น้องพี่น้องเมื่อกี้ของพี่น้องนะ ครับพี่น้องถือว่าเป็นบุญหัวแม่แหม่มน้องอะไรใหญ่อะไรใหญ่โอ้ยตกใจหมด ไอ้เจ้าโง่ เกือบแล้วเกือบออกแล้ว
ขอบคุณนะคะที่อนุญาตให้เราถ่ายคลิปในทุกๆวัน
ถ่ายเลยค่ะหนูหนูจะไปใส่กระทะหนูเลยเพราะว่า
เกือบไม่ใช่เท่าไหร่ของฝากเล็กๆน้อยๆเอามาให้
ครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าได้หลายค่ะไม่ใช่หลายน่ารักแค่เดียวกำลังขับเลย
อ๋อขอบคุณค่ะฝากพี่น้องติดตามหลายเลยนะคะ
มื้อหน้าจะกินแนวแซ่บ
ว่าไว้ยังแจก
เอากินกัน
มาทักทาย
เสิร์ฟน้ำก่อน
หักแข้งหักแข้งหักยางหักสารพัดอะไรครับพี่น้องบ่ใครปอบเพิ่นเพราะว่า